กองทัพบกประชุมด่วน น้ำท่วมใต้เดือดจนผบทบลงเอง ทุกหน่วยต้องพร้อมลุยทันที นี่คือปฏิบัติการใหญ่ที่สุดในรอบปี ข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน เพราะผมจะเล่าให้ฟัง วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปดิ่งกลางโต๊ะประชุมกองทัพบกที่ดีกรีความเดือดพุ่งทะลุเกือบร้อยองศา หลังสถานการณ์น้ำท่วมภาคใต้ถาโถมหนักระดับวิกฤต จนผบทบต้องกลับจากประชุมครมแล้วเรียกประชุมต่อทันทีแบบไม่พัก มาดูกันว่าเกิดอะไรขึ้น และกองทัพกำลังจะทำอะไรต่อ เริ่มจากภาพใหญ่ก่อน หลังกลับจากประชุมเร่งด่วนกับ นายกอนุทิน ผู้บัญชาการเหล่าทัพ และหน่วยงานแก้อุทกภัยแบบครบทุกสายบังคับบัญชาพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ผบทบไม่รอช้าเรียกประชุมหน่วยขึ้นตรง ครั้งที่สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเก้า แบบม้วนเดียวจบ เพื่อกำชับทุกหน่วยให้พร้อมปฏิบัติในทันที เพราะน้ำใต้ตอนนี้ไม่ใช่เล่น ก่อนประชุมยังไม่เริ่มก็มี สาม พิธีใหญ่ รองผบทบพลเอกชิษณุพงศ์รอดสิริเป็นผู้แทนในพิธีมอบ เสื้อกีฬา เงินรางวัล บวกโล่ชมรมกีฬา ใบประกาศเลิศลัด เพื่อชื่นชมกำลังพลที่ทำผลงานดีเด่นผบทบย้ำว่ากำลังพลต้องฟิต พร้อมลุยทุกภารกิจ เข้าเรื่องเดือดคำสั่งด่วนที่สุดลงสู่พื้นที่น้ำท่วมใต้ผบทบเร่งสั่งทุกหน่วยทหารให้ ช่วยอพยพประชาชน ตั้งศูนย์พักพิง ลุยพื้นที่เสี่ยง ส่งกำลังเสริมแบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พร้อมเตรียมจัดตั้งศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกลาโหมส่วนหน้า ที่กองบิน ห้าสิบหก จังหวัดสงขลา เพื่อดึงกำลังพล ยุทโธปกรณ์ระดับหนักลงช่วยแบบเต็มสูบ เมื่อคืนนี้กรมทหารช่างส่งเรือท้องแบนและรถบรรทุกสูงชุดใหญ่ลงภาคใต้แล้ว อีกฟากชายแดนไทยกัมพูชาก็ยังไม่นิ่งผบทบกำชับทัพภาคหนึ่งถึงสองให้เต็มความพร้อม หากสถานการณ์เปลี่ยนไปต้องตอบสนองได้ทันที และต้องจับตาข่าวปลอมข่าวบิดเบือนทั้งในประเทศและต่างประเทศแบบตาไม่กระพริบ ดูแลกำลังพลก็สำคัญ โดยเฉพาะช่วงฝึกทหารใหม่ผลัดสองทับหกแปดกำชับผู้บังคับบัญชาให้ดูแลใกล้ชิด ทั้งการฝึกสภาพจิตใจความเป็นอยู่ นี่คือภาพรวมการเคลื่อนไหวแบบอัดแน่นของกองทัพบกใน เก้าสิบ วินาที ภารกิจช่วยประชาชน บรรเทาภัย เสริมกำลัง ดูแลชายแดน ทุกอย่างเดินหน้าเต็มกำลังที่สุดในรอบปี คุณผู้ชมครับ ถ้าชอบการสรุปมันสใจแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดติดตาม ยี่สิบแปด HB News เพราะนี่คือข่าวร้อนที่คุณไม่ต้องอ่าน สวัสดีครับ